หมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทเนี่ยอาการก็หลากหลายมากครับผมตั้งแต่มีอาการปวดคอหรือว่ามีอาการปวดคอร้าวลงแขนมีอาการชาทั้งแขนและขาหรือว่ามีอาการแขนขาอ่อนแรงก็ได้หรือว่ากั้นอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าระดับที่มันกดเนี่ยมันกดระดับไหนหรือว่ากดมากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องจะเป็นอย่างไรก็เป็นอันตรายครับผมถ้าสมมติว่าหมอนรองกระดูกคอเนี่ยมันทับเส้นประสาทอยู่บางทีมันอาจจะอาการมันอาจจะยังไม่มากปริ่มๆมันเบียดเส้นประสาทอยู่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหมอไม่แนะนำการรักษาที่ถูกต้องหรือว่าผ่าตัดส่วนที่มันทับเส้นประสาทออกไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าคนไข้ล้มนะครับแล้วคอไปเป็นลักษณะแบบแหงนนะฮะ hyperextend เนี่ยคือคอแหงนมันไปทับเส้นประสาทมันก็มีโอกาสที่แขนขามันจะอ่อนแรงหายไปหมดเลยได้ครับผมทีนี้หมอก็แนะนำแหละครับจะต้องมาตรวจนะครับเพื่อให้หมอตรวจร่างกายสืบค้นเพิ่มเติมเพื่อเช็คว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันทับมากน้อยแค่ไหนทับระดับไหนจะได้แนะนำการรักษาได้ถูกครับผม